คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ
darkess さんも貴族なのに冒険者をするなって怒られたりするのかな。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Konosuba Fantastic Day กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าผมเนี่ยฟลุกมากเพื่อนๆ เพราะว่า arena ล่าสุดของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมไต่อันดับขึ้นมาอยู่เลข 2 หลักได้แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับว่าผมเนี่ย ไปทำอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ ก็สำหรับรอบล่าสุดนี้นะครับ สิ่งที่ผมอัปเดตเพิ่มเติมมาก็คืออย่างแรกนะครับ Affinity ของ Chielo นะครับ ตอนนี้เนี่ยของผมปลดตัน 20 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ
は
Chielo นะครับ
男性恐怖症を克服するためなんです。
ถ้าเราปลด Affinity ตันแล้วเนี่ยมันดียังไงนะครับ ulti ของเธอนะครับจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้มากขึ้น พร้อมกับ stat boost นะครับ เวทมนต์แล้วก็โจมตีกายภาพเนี่ยมันก็สูงขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากเร่ง damage สูงสุดนะครับ ulti ของ Chielo ให้ตันนะครับ ตรงนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับ นอกจาก Chielo นะครับสำหรับ Rin เนี่ยผมก็ไปอัปเดตมาเหมือนกันนะคราวก่อนนะครับ Rin ของผมเนี่ย Affinity อยู่ที่เลเวล10นะครับ ตอนนี้ผมก็อัปเดตขึ้นมาอีก5เลเวลนะครับ เป็น 15 นะ ส่วนตัวอื่นก็จะเท่าเดิมนะครับ megumin ของผมเนี่ยก็ 18 นะ แล้วก็ arue นะครับ arue นี่อยู่ที่ 16 นะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นคริสนะครับ สำหรับคริสเนี่ยก็อยู่ที่ 16 เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคะแนนของผมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ rank 31 นะครับ high score สูงสุดอยู่ที่ 1,387,256 นะสำหรับทีมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นทีมเดิมครับ
敵に
ก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับ อัปเดตเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากค่า Affinity หรือว่าความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ย ก็จะเป็นคาถาของ megumin นะครับ ผมก็ไปตีบวกมาเพิ่มนะครับ จากบวก3เนี่ยเป็นบวก5ครับ ส่วนที่เหลืออย่างอื่นนะครับ คือเหมือนเดิมหมดเลยนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดู run ที่ผมได้คะแนนเยอะสุดกันเลยครับ ไปเลย
konosuba。
โอเคครับ ก็เริ่มต้นมานะครับอย่าลืมปลด
皆さんが一緒なら
auto กับ speed นะครับ
大丈夫です。
เหมือนเดิมเลยครับเราใช้ท่าหมู่ของชิเอโร่ก่อนนะครับ
痛いです。
ตอนแรก
痛いです。
แล้วก็ตามด้วยท่าหมู่ของ megumin ครับ
深淵より来たれ。
โอเคครับ สวยครับ
教えろ教えろ教えろって。
พอเข้า phase 2นะครับสิ่งที่เราต้องรีบทำนะครับคือใช้ท่าลดเกราะของ
打っていいですか？
Rin นะครับ ใช้ให้เร็วที่สุดนะแล้วก็จากนั้นนะครับเราจะทำการโจมตีธรรมดาครับทั้งของ Rin
覚悟なさい。
ชิเอโร่นะครับแล้วก็ megumin นะ3ตัวเลยครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าของ megumin เนี่ยมันยังจะ last shot ไม่ได้นะเราต้องตีซ้ำอีก1ทีนะครับใช้ของชิเอโร่นะครับหวดไปอีก1ที โอเคตอนนี้ก็ใช้ megumin ท่า2ได้เลยครับ เรียบร้อยครับโกเลมก็จะตายพอดีนะ
僕は力になれたでしょうか。
พอเข้าห้องที่3นะครับ phase boss เนี่ย ตรงนี้เราต้องรีบกดลด damage ของ boss ไปก่อนเลยนะครับ
通りすがりの大魔法使い。
และหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการรอครับ รอให้ boss โจมตีเข้ามาก่อนนะ แล้วเราก็ใช้รักษาของชิเอโร่นะครับ
万全です。支援します。
แล้วก็ทำการ
食らわせてやるわ。
ลดเกราะของ
行きます。
Rin แล้วก็ ulti เม gumin ครับ
我が究極の破壊魔
boss เนี่ยจะติดลดเกราะ2ขั้นนะครับพร้อมกับ
あとは
megumin ได้ buff attack อยู่ด้วยนะสำหรับรอบนี้เนี่ยผมโชคดีนะครับเพราะว่า
頼みましたよ。
megumin มัน cri ครับเพื่อนๆได้ damage มาเกือบ 30,000 เลยนะ หลังจากนั้นให้เราทำการรอเหมือนเดิมครับ ให้ boss ตีอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ใช้ ulti ของชิเอโร่ได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ burst ได้เลยครับ ทุก skill นะครับอะไรขึ้นมาเนี่ยให้กดให้หมดเลยครับตอนนี้
私だってやるときはやるんだから。
แล้วก็เตรียมใช้ท่าโล่ของชิเอโร่นะครับถ้าเอาชัวร์เนี่ยรอแป๊บหนึ่งก็ได้นะถ้าใครกลัวไม่ทันนะครับ
思い知れ。
หมายถึงแบบผล buff อยู่ไม่ทันจน boss ulti นะแล้วก็รีบมากดลด
これで終わりだよ。
damage ของ boss นะครับเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยว boss จะทำการโจมตีปกติอีกหนึ่งฮิตก่อนนะครับแล้วค่อย
一発食らわせてやるわ。
ulti นะ โอเคครับ ก็อันนี้คือไม่ดีนะครับถ้าให้ดีเนี่ย boss ควรจะตีชิเอโร่นะจะดีมากเลยครับแต่ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ เราก็รีบกดตีให้ได้มากที่สุดครับ
やめてください。
โอเคลดเกราะเวท boss ไว้ด้วยนะครับ รอบนี้เนี่ยเราก็รีบกดคูเลยครับโอ้โหไม่ทันนะครับไม่เป็นไรครับ
今から何が起こるか
ถ้าเกิดทันเนี่ยได้
刮目せよ。
damage เพิ่มขึ้นอีกฮิตนึงด้วยนะ
さあ、行くよ。
ก็คริสมานะครับคราวนี้เนี่ยเราก็ใช้ท่าบายเปิดก่อนเลยนะครับถ้าโชคดี
容赦しない。僕、
boss ก็จะติดบายนะแต่ว่ารอบนี้โชคไม่ดีครับ boss ไม่ติดนะแต่ไม่เป็นไร ก็รีบกด skill ต่อเนื่องครับอันนี้
容赦しない。
boss เขา buff ถึกของตัวเองนะ ก็ตีไปเลยครับตอนนี้ผมเร่งเอา damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตีอะไรได้ตีไปครับตีอะไรได้ตีไปเลยนะ โอเคอันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นตาที่โชคดีมากครับเพราะว่า boss เนี่ยเขาใช้ท่า buff เกราะ2รอบติดเลยนะ
いつでも行けます。こっちは準備できてるよ。
แล้วก็ Rin เนี่ยจะได้ ulti ด้วยนะครับพร้อมกับชิเอโร่ ulti ก่อนด้วยครับดู
僕だって
คือ timing มัน perfect มากนะครับตานี้ ชิเอโร่ buff นะครับ boss ก็ติดลดเกราะอยู่นะครับแล้วก็ Rin ulti
ブレード・オブ・ウィンド。
ที่สำคัญตรงนี้เลยครับนี่ครับ boss โดน critical ulti ของ Rin ไปอีกรอบหนึ่งนะครับเท่ากับว่ารอบนี้เนี่ย boss โดน cri ไป2ตัวเลยนะ
支援します。
โอเคครับที่เหลือก็หมดเวลาครับตีไปอีกฮิตหนึ่งนะ โอเคคะแนนที่ได้ก็ <laughs> นี่ครับ high score นะ 170,000 นะครับประมาณนี้นะ
パーティーに入れていただいて、kazuma さんには感謝してるんです。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็สำหรับ run ในรอบนี้นะครับ ต้องบอกว่าที่ผมได้คะแนนเยอะเนี่ย เพราะว่ามันมีติด critical ไม้ตายนะครับ ถึง 2 ครั้งเลยนะ ทั้งของ megumin นะครับ แล้วก็ของ Rin รอบที่ 2 ด้วยนะสำหรับทีมนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ติด critical เนี่ย damage ที่ทำได้เฉลี่ยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 140,000 แต้มถึง 150,000 แต้มราวๆนี้นะครับ บวกลบนะ ก็ตอนที่ผมลงคลิปนี้นะครับ ระยะเวลาที่ตี boss เนี่ยก็จะน่าจะเหลืออีกประมาณ 2 วันนะ ถ้าเกิดใครที่มีทีมแบบผมนะครับ แล้วก็มีปั้นของมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะ อาจจะช่วยให้เพื่อนๆทำคะแนนได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเมลิซ่าเหมือนผมนะ ช่วงแรกๆก็ต้องบอกว่าผมก็พลาดเยอะนะครับ แต่ว่ากดเรื่อยๆ กดซ้ำๆไปทุกวันนะครับ เราก็จะเริ่มจำ step ได้นะว่าเจอแบบนี้เราต้องกดยังไงนะครับ แล้วก็ช่วงเวลานี้เราควรจะใช้ skill อะไรยังไงดีนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ วันนี้ผมเอาไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
darkess さんも貴族なのに冒険者をするなって怒られたりするのかな。僕が自由に行動できるのは、跡取りの弟が生まれたからなんです。
眠らせませんよ。まだまだたくさん話したいことがあるんです。お布団が恋しくなってきましたね。静かにしてくださいね。皆さん眠っているようですから。いい子は寝る時間ですよ。